สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอสินค้านะครับ นั่นก็คือตัวรีเลย์5ขานะครับ เบอร์ HRS4H S DC6V นะครับตัวนี้นะครับกระแสสลับนะครับสูงสุด 15 แอมป์นะครับกำลังสลับสูงสุดนะครับ 1,800 โวลต์ 360 วัตต์นะครับโหลดการสลับขั้นต่ำนะครับ 5 โวลต์ DC 100 มิลลิแอมป์นะครับความต้านทานของการสัมผัสนะครับสูงสุดถึง 100 เมกนะครับตัวนี้ นะครับ ใช้สำหรับวงจรไฟฟ้าและวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวนี้นะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ สังเกตว่ามีอยู่5ขานะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดขนาดกันดูนะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ นี่คือความกว้างของมันนะครับ และนั่นก็ความยาวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ความหนาของตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับคือตัวรีเลย์5ขานะครับเบอร์ HRS4H S DC6V นะครับตัวนี้ ใช้สำหรับวงจรไฟฟ้าและวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวนี้